ต้องยอมรับครับก้องธรณีน้องฝีมือดีมาก แล้วก็ วันนี้น้องมาแบบ เหลือเชื่อครับ เป็นนักชกคนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็อันตรายที่สุดตอนนี้ในรุ่นของผมครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกสุดยิ่งใหญ่ ONE Lumpinee 68 โดยคู่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็จะเป็นคู่รองของรายการนะครับ กับการพบกันของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท เปิดโหมดรับน้องโหดก้องธรณี ส.สมหมายในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท เปิดเกมมาก้องธรณีทักทายพี่ชายด้วยแข้งซ้ายอันหนักหน่วง ดอกนี้ซุปเปอร์เล็กรับไปก็เล่นเอาหน้ายู่ไปเหมือนกันครับ ภาพรวมเกมการชกตลอดทั้ง 3 ยกเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กที่อาศัยชั่วโมงบินเหนือกว่า ดักสาดแข้งขวาโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำ แม้ก้องธรณีจะทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ ได้จังหวะตอบโต้เน้นๆหลายดอกเช่นกัน
ขยับเดินเหมือนกันครับแขนมาแบบนี้ครับศอกครับเอาแข้งขวาครับ
คือเสี่ยงในที่นี้คือแบบเสี่ยงบวกเลยนะครับเอาลูกนี้ศอกขวาครับโอ้จัง
นี่ขยับเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กปวดแข้งครับเตะแล้วก็ศอกอีกทีนึงครับจังหวะนี้เสียหลักล้มครับ
เปิดเกมขยับเข้าไปครับหมัดขวาตรงศอกขวาครับ แม่มาเป็นไม้คู่เอาสับศอกซ้ายคืนครับเอาขวางเอาไว้ครับก้องธรณีสับ
จบครบ 3 ยก กรรมการเห็นพ้องต้องกันให้ซุปเปอร์เล็กเข้าวินไปด้วยคะแนนเอกฉันท์เรียกความมั่นใจก่อนไปล่าบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในไฟต์ถัดไปครับ และในวันนี้แอดมินก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆแฟนมวย ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไฟต์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ก้องก็แข็งหนักแต่เล็กได้เร็วกว่า เข้าเป้ากว่า แม่น หลบหมัดเก่ง เตะเร็วกว่าก้องครึ่งจังหวะ ชนะแบบไม่ต้องโหม ต่อย 3 ยก ถ้าไม่โหดจริงเอาชนะน็อกเล็กยาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ความรู้สึกเหมือนดูมวยไทย 5 ยก เหมือนแต่ก่อนเลย เหลี่ยมคูของซุปเปอร์เล็กเหนือชั้นจริงๆ ทั้งการเก็บอาวุธ ทั้งการรอจังหวะ 2 ไปจนถึงการตอบคำถาม ขอยืมคำพูดเสือคิมมาพูดอีกครั้งหนึ่งเลย แค่ง้างจะออกอาวุธอะไร เขาเห็นหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ชอบความมุ่งมั่นของน้องก้องมาก สายตาไม่ลดละ สู้ต่อไปนะ ไฟนี้ได้รับประสบการณ์ล้วนๆจากรุ่นพี่ เห็นก้องพัฒนาขึ้นมากๆ แพ้สัก10 ครั้งก็ไม่เป็นไร ถ้าคนที่เราแพ้มันระดับโลกขนาดนี้ ไม่มีเสียครับ เพชรบูรณ์ต้องมีแชมป์ในอนาคตแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ นั่งดูซ้ำอีกรอบเล็กก็เดินตั้งแต่ยกแรกซึ่งน่าจะเข้าทางก้องที่ตั้งรับแน่นแต่ก้องกลับทำอะไรเล็กไม่ได้เล็กมองเห็นอาวุธหมดหมัดก้องแทบต่อยไม่โดนเลยยังอยากให้เล็กโดนนับจะได้เห็นว่าเล็กจะจัดเต็มแค่ไหนแต่ก้องก็ต่อยได้ดีแพ้ไม่เสียหายเลยมีอนาคต คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมชอบทั้งคู่ครับรู้ได้ไงว่าเล็กไม่เอาจริงเล็กระวังตัวมากนะไฟนี้กลัวพลาดก้องก็สู้ได้ดีนะจากคนที่ว่าจะหลับยกไหนสุดท้ายยืนได้ครบแพ้ไม่แปลกเป็นรองเยอะแต่สู้ได้ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ เล็กแกไม่ได้อยากออมแรงหรอกแต่แกกลัวพลาดบาดเจ็บเพราะใจแกไปอยู่ที่ไฟใหญ่ไฟหน้าแล้วจังหวะที่ก้องช็อตไปผมว่าเล็กแกก็อยากเข้าไปปิดเกมให้ได้แหละแต่อีกใจหนึ่งมันก็กลัวพลาดเหมือนกันก็เลยเอาชัวร์ดีกว่าสำหรับก้องธรณีได้กำไรมากๆชกได้ดีเจอระดับแชมป์แต่ก็เหลือลูกเดินลูกออกค่อนข้างน้อยและช้าไปนิดแต่ผมว่าไม่มีปัญหาในอนาคตได้ประสบการณ์ดีๆเก็บเวลไปสู้ๆทั้งคู่รอเชียร์ซุปเปอร์เล็กไฟหน้าน่าจะได้เห็นใส่เต็มกว่านี้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ก้องยังห่างเล็กเยอะถ้าเล็กปล่อยของเต็มร้อยยิ่งขาดกว่านี้เยอะนี่แค่ชกให้เจ็บตัวน้อยที่สุดเพื่อจะไปชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คิดถึงที่เสือคิมพูดเลยจะออกอะไรเล็กมันเห็นหมดแล้วต้องซ้อมขนาดไหนถึงจะเก่งแบบมันในยุคนี้คนที่ชนกับเล็กได้ต้องมีลูกบ้าความอึดและ IQ ความไวกว่าเล็กเท่านั้นซึ่งหายากนะผมว่าพูดในฐานะคนดูมวยคนหนึ่งเท่านั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตลอดว่าคู่นี้ใครชกตุกติกจุกจิกกว่าก็ชนะไปคิดไว้ไม่พลาดว่ารูปแบบต้องชกออกมาแบบนี้ซุปเปอร์เล็กได้ลูกเก๋าเกมมากกว่าทำลายจังหวะก็ดีกว่ามากก้องได้จังหวะ2ต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างซุปเปอร์เล็กเก็บอาวุธได้หมดแต่โดยรวมสู้กับเบอร์หนึ่งได้ดีสมราคามากแต่เรื่องน็อกคิดไว้แล้วว่าไม่เกิดขึ้นถ้าเป็นบางคนเขาถูกซุปเปอร์เล็กน็อกแน่นอนแต่บอกเลยว่าก้องเป็นมวยทนแข็งแรงมากๆงานหินเลยเปอร์เซ็นต์ที่จะน็อกก้องมันไม่ง่าย คอมเมนต์ต่อมาครับ ใครบอกเล็กใส่ไม่สุด เพ้อเจ้อจัด ก้องมันเก่งจริง มันไม่ได้ด้อยกว่าเล็กเลย อาวุธหนักกว่าด้วยซ้ำ แต่มันแพ้ IQ มวย ความจุกจิก ต่อยยากของเล็ก เล็กเองก็ไม่กล้าเข้าทำเยอะกลัวจะหลุด โดนจังๆสักดอกก็ล่วงแน่นอน ผมเชียร์เล็กนะ แต่ก้องก็แข่งจริง ที่มันดูห่างเพราะ IQ จุดเด่นของเล็กทั้งนั้น ถ้าดูดีๆ ก็ไม่ต่างจากตอนเจอรถถังหรอก เล็กก็ไม่กล้าหลวมมากกลัวหล่นรถถังกับก้องสักไฟเถอะ บอสจัดแต่งานหินๆให้เล็ก จัดให้ลูกรักหน่อยสิ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ใช่ติ่งคนไหนครับ เชียร์ทุกคนที่เป็นคนไทย สำหรับไฟนี้ต้องบอกเลยว่าก้องเป็นรอง พอขึ้นชกจริงก็เป็นรองซุปเปอร์เล็ก ทั้งฝีมือ IQ ความเร็ว ยังเป็นรองเยอะครับ แต่สุดท้ายก็ชกสนุกทั้งคู่ครับ มากันที่คอมเมนต์สุดท้าย อยากดูซุปเปอร์เล็กแก้มือกับรถถังอีกสักรอบ บอสชาตรีจัดให้หน่อยค่ะ ดูแล้วก้องไม่ค่อยกล้าแลกเหมือนกับรถถัง แต่ก็เก่งอีกหน่อยคงเข้มขึ้น เอาใจช่วยจ้า ส่วนตัวแอดมินคิดว่าทั้งคู่ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดี ถึงซุปเปอร์เล็กเขาจะดูอึดอัดอึดอัดไปหน่อย แล้วก็ก้องธรณีเนี่ยเขาก็จะมีความเก่งๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ภาพรวมออกมาเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าพอใจ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับไฟที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ
ครับซ้ายซ้ายสาดแม่ต่อย1-2ก็ค่อมไปครับซุปเปอร์เล็กตีเข่าซ้ายได้2ที และหมดยกครับ ก็เป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับวันนี้เอาชนะก้อง
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ